ร่องน้ำแดงว่ายังไง
ยังไม่ต้องตีก็ได้มั้งตี
ธิดารัตน์อยู่ร่องน้ำแดงธิดารัตน์นำอยู่เล็กน้อยธิดารัตน์พันเพชรน้ำฝนอยู่เล็กน้อยเพชรน้ำฝนบอกหมายเรือดีเรือดังจากบางบานจะไม่ยอมเพชรน้ำฝนไปยังไงกอดคอหอมแก้มธิดารัตน์ได้หรือไม่ในเที่ยวนี้จะยัดเยียดความพ่ายแพ้ในเที่ยวที่สองได้หรือไม่โอ้ยออกไปยิงซะด้วยไประเบิดบี้ที่มาน้ำแตกเป็นไฟกระจุยกระจายกุ้งหอยปูปลาลงไปก่อนเพชรน้ำฝนมาแล้วเว้ย
หัวก็ได้กระเรือหัวซื่อ
เล่งเน้นบทบี้ขี่มาหัวแล้วพายท้ายเริ่มตรงแล้วก็เคาะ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 ขาดเริ่มส่งท้ายแล้วเว้ยหนีหนีเพชรน้ำฝนหนีอยู่เล็กน้อยว่ายังไงว่ายังไงจะขึ้นชิงที่สามได้ไหมมันหนียังไงหนีหนีโอ้โหดูธิดารัตน์มันพายพายแบบเดิมเดิมโอ้โหพายเคาะเคาะเคาะธิดารัตน์ว่ายังไงน้ำฝนเพชรน้ำฝนเริ่มเคาะแล้วหน่อยเลยเคาะแล้วหน่อยหนีเดียวเคาะหน่อยแล้ว
เอาอะไรที่ใหญ่ลำเรือแน่ๆอย่างนี้
ไม่ทัน เรือหัวไม่กระโดด
เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ ได้แก่เรือเพชรน้ำฝนล่องน้ำ